ลมมันแห้งหมดไหม อ้างไว้เถอะ ตับ เรียบร้อย <laughs> โอ้ครับตัวงามอยู่ มาเด้อคนเอ้ยตัวใหญ่ <laughs> ไม้หินเนี่ยหวานนี่
หินหมดนี่
หินเนี่ยวันนี้ ไม้หินไม้หิน <laughs> ลูกดอกครับลูกดอกไปเลยลูกดอก <laughs>
ตายไหมเนี่ย
ไม้หินไม้หินดูลูกดอกยิงนัดเดียว
โอ้ ลูกดอกไฟเลย
<laughs> ซัดเลย ไหน เอายังวะ นี่มานี่แล้วนี่แล้ว นี่อยู่ผ้าเนี่ย ใครจะวัดดวงเนี่ย <laughs> ตัวอยู่ข้างหน้า
ผ้าใบขึ้นแน่ๆ
นี่อะไรผ้าใบเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เทคนิคในการยิง ชำนาญการพิเศษ
เรียบร้อยน็อกคาผ้าใบเลย
<laughs> น็อกเอาซิลเว้ย มาแล้ว
น้องมันตู้ละมันไม่ลงเลิกหรอก
ต้องใช้
ตู้ละ
เฮ้ยมันใช่ตัวนั้นไหมทำไมตัวเล็กจัง
นั่นน่ะ
เอาดิ ซัดไปเลย
โอ้ลืมเปิดรอบวัน
โอ้ยแต่ตัวใหญ่นั่น งอนตัวเลย ตัวนี้เหรอโอ้ ถือก็เฮ้ย
ยังวะ
โอ้มันเดือดหินลงน้ำวะ
โอ้ดอกเดียวมุนนะเนี่ย
โอ้ ไปแล้ว ถ้าหลุดนี่คือไปเลยอ่ะ มาแล้วนู่นนู่น นู่น ดอกโคตรหมดแล้ว
น่ะอยู่ข้างหินเลย
ตัวไหนใหญ่อะ
น่ะตัวนั้นน่าจะใหญ่สุดในฝูงนั้นน่ะ
นี่ตัวใหม่มาใหญ่เลย
ครับ นี่แหละเรียบร้อย คาที่เลย เรียบร้อยครับตัวนี้
ลูกดอกไม่ต้องรับ
ยิงอย่างเดียวงานสายฟ้าแม่นจริงๆนู่นเราขึ้นมาใหม่แล้ว ตัวเดิมเลยขาวโบ๊ะเลย
โอ้
โอ้
ยมันพลิกกลับตัวก่อน
ยนะแม็ก เสียดาย
ไอ้ทองไห้ยิ่งมาถือ เดี๋ยวตัวมันน่ะมันจะตายแล้วนะ
เอาครับเอา
เอ้า
อ้าวไม่โดนอีก
<laughs>
น้ำแม็ก
รู้เลยลูกดอกไอ้เขาว่านี่ปลาเนี่ย
อย่าบอกว่าไม่โดนอีกนะ
โดน <laughs> เพิ่งตายใหม่ๆดูดิหัวลูกดอกอะ
ลูกก็จะ
สองตัวแล้วอยู่นี่
ต้องเปลี่ยนดอกแล้วครับ
เปลี่ยนดอกก็เสียดายดอกอีก
ได้
กดสองเทียแล้ว
ดอกเยอะ
ครับมานี่ หมานครับ